สวัสดีค่ะ ดิฉันชลณัฏฐ์ โกยกุล นี่คือรายการ New Heart New World โลกเปลี่ยนไปเมื่อใจเปลี่ยนแปลง รายการที่จะพาไปสัมผัสประสบการณ์เปลี่ยนโลกใบใหม่ โดยเริ่มจากใจที่เปลี่ยนแปลงของคนในสังคมค่ะ
หลายอย่างก็เปลี่ยนอะไรเขาไม่ได้ แม้กระทั่งตัวเราเองหลายเรื่องเรายังเปลี่ยนไม่ได้เลย หลายเรื่องเรายังเปลี่ยนตั้งหลายเรื่องเลยยังเปลี่ยนไม่ได้จนป่านนี้เราจะไปคาดหวังอะไรไปเรียกร้องอะไรไปกะเกณฑ์อะไรกับคนอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วยอย่างนี้มันจะทำให้ กลับมาดูตัวเองแล้วก็เข้าใจตัวเองแล้วไปเข้าใจคนอื่น ท่านอาจารย์พุทธทาสใช้คำคำนี้ที่ผมประทับใจมากท่านบอกว่าทำดีดี แต่อย่าไปผูกพันว่าทำดีแล้วจะต้องได้ดี ทำแล้วก็ดีก็ยุติแล้วว่าเราได้ทำดีมันดีแล้วอ่ะ
ผมมองว่า ศิลปะเกิดจาก ความไม่ปกติของอะไรบางอย่าง เมื่อมันมีสิ่ง ไม่ปกติ กลไกของคนต้องหาจุดสมดุลให้เจอ และการเขียนเพลงหรือการทำงานศิลปะมันอาจจะเป็นกลไกที่ช่วยสร้างจุดสมดุลให้เรา เมื่อไหร่ที่มีปัญหาจะไม่ปรึกษาคนอื่น จะไม่เอาปัญหา ไปให้คนอื่นรับรู้แล้วเราจะกลับมาซ่อมตัวเองด้วยการเขียน ปัญหาหลาย ๆ อย่างเนี่ยปรึกษาไปก็ช่วยไม่ได้ ก็ต้องมาเขียนเพลงดีกว่า งานศิลปะเรามันมาจากตรงนี้นะ เมื่อไหร่มันมีปัญหาจนเรารู้สึกรับไม่ไหวแล้วงานจะเกิดมาแล้วงานเนี่ยมันจะเป็นการซ่อมตัวเอง
สำหรับเรา New Heart New World คือแบบ New Heart เหมือนกับว่าความรู้สึกของคนแต่ละคนเนี้ยค่ะ สมมติตอนแรกเราเป็นความรู้สึกเนี้ยต่อคนคนหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วเหมือนเรามองเขาติดลบไปแล้วอะแต่ถ้าสมมติวันหนึ่งเขากลับมาทำดีกับเรา ปรากฏว่าทัศนคติของเราไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดอะแล้วเราก็เลยจะได้มี New Heart New World ก็คือแบบมีโลกใบใหม่มีทัศนคติดีๆแบบเริ่มที่จะคิดดีกับเขาอีกครั้ง
มันเหมือนเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงปะเข้าใจว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงที่ตัวเรา เปลี่ยนที่ตัวเราก่อนถ้าเราเปลี่ยนที่ตัวเราแล้วก็สิ่งรอบๆข้างเราก็จะเปลี่ยนไป
จริงๆแล้วโลกอ่ะมันอาจจะอยู่เหมือนเดิมแต่ถ้าหัวใจเราเปลี่ยนหมายถึงว่าเรามองอะไรเปลี่ยนไปโลกที่เราเห็นอยู่ในตัวเราเองนะครับมันก็เปลี่ยนไปเช่นเราเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกไม่ดีถ้าเราไปเจอคนเนี่ยไม่ยิ้มให้เรานั่นคือการแบบว่ามองโลกจากคนอื่นนะครับเขาไม่ยิ้มให้เราเราเลยทุกข์แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนยิ้มตั้งแต่แรกเรายิ้มด้วยตัวเองเราเองเนี่ยโลกมันก็จะไม่ทุกข์แล้วเริ่มที่ตัวเราอะไรเงี้ยฮะมันก็คือโลกเป็นยังไงเนี่ยอยู่ที่หัวใจของเรา
หัวใจของเราเป็นโลกนี้ เพราะฉะนั้นคนเป็นสิ่งที่สำคัญก็คือคนคือโลก คือถ้าคนเปลี่ยนโลกก็เลยเปลี่ยน
ก็คิดว่าทุกอย่างก็ต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา ถ้าทุกคนปรับความคิดใหม่ คิดดีก็อะไรก็จะดีๆโลกก็จะดีขึ้นตามมา